สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์ทุกคนนะครับ วันนี้มาถึงแล้วนะฮะ วันแห่งการล้างแค้นนะฮะ ก็มาเปิดการนะฮะ เล3จักรพรรดินะฮะเฮดหงอคงแล้วก็ลิโป้นะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดกันทั้งหมด 500 ruby นะครับ 2 ชุดนะ แล้วก็ ผสม 6 ดาวนะฮะ ซึ่งผมเชื่อว่าการผสมเนี่ยโอกาสมันเยอะกว่าเปิดนะฮะ6 ดาว 2 ใบนะฮะ 5 ดาว 2 ใบนะครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยการเปิดกล่องโคอี้เอนะ ซึ่งใครดูคลิปที่แล้วเนี่ยน่าจะจำได้ดีนะฮะว่า ผมเปิดกล่องโคอี้เอสได้อะไรนะฮะ ใครยังไม่ได้ดูไปดูกันได้นะครับ แล้วก็เจ็บช้ำน้ำใจกันมาแค่ไหนนะ วันนี้แหละครับ มันจะต้องเป็นการล้างแค้นและวันของเราครับ นะฮะ เพราะอย่างกระดานของลิปโป้ผมเปิดไป 8 วันแล้วนะฮะ ก็คงจะเอาแน่ๆแหละ 1 ตัวนะฮะ ช่วงนี้ก็เลยรูบี้จะน้อยซะหน่อยนะฮะ เราก็ดูกันครับ เนี่ยฮะ อีก 2 ชุดนะฮะ เราจะได้กล่องโคอีเอนะ ซึ่งกล่องโคอีเอเนี่ยที่ผมอยากได้นะฮะ ก็จะครึ่งหนึ่งเลยนะ ก็คือใบเลือกอัศวิน 5 ดาว อัศวิน 6 ดาวนะฮะ ก็ใบเรียกเซเว่นไนท์เนี่ย ซึ่งเซเว่นไนท์ที่อยากได้จริงๆก็จะเป็น ไอรีนแล้วก็เดลโลนะฮะ เดี๋ยวเราทำอะไรกันก่อนดีนะฮะ เรามาผสมกันก่อนเลยไหม นะฮะ ตอนนี้ก็ late แล้วนะ 5:14 น.นะฮะ เอา 5 ดาวก่อนครับ ผสมขึ้น 5 ดาวกันก่อนนะ 2 คู่แรกครับ ลุยเลยฮะ โอ้ ใครมาเฮ้ย ไปแล้ว 1 ศพนะฮะ หลี่จิ้งเซลเซียนะ โอ้ จูปี้ครับ เก็บไว้อาจจะได้ทำนะฮะ จูล่งฮะ ธาตุดินกับธาตุดิน เจอเฮเลเนีย ไม่เก็บรอรีแวมแล้วนะฮะ เป็นศึกของการตัดสินนะ ต้องทำให้ได้ฮะ เย็ดเค จูล่งของเฮเลเนียได้จูล่ง แล้วก็คู่สุดท้ายของ 6 ดาวนะฮะ ก็เป็นยูริกับสนิปเปอร์นะ ซีผมจะเก็บไว้ทำนะฮะ เลยยังไม่ได้ผสมนะ โอ้โห ลูซี่ว่ะเฮ้ย เย็ดเก้ เดี๋ยวด่วน ถ้าหัวร้อน ไอซิกอาจจะไปนะฮะ แล้วก็รอ6ดาวเอานะ อ๋อ ต่อเลย ต่อเลย เอาอะไรดี เอาใบฟรีก่อน ใบฟรีนี่ก็เคยได้ นิ่งป่ง นะฮะ
May brought you some mail.
3-6 ดาว เอลีนะ เวนดี้ฮะ รายวันนะ ลาอู กิจกรรมฮะ บาลอน โอ้โห ผมว่าทรงไม่ค่อยดีเลยว่ะ นะฮะ ทรงแม่งคุ้นๆนะฮะ ไม่เป็นไรฮะ ต้องทำได้ดิ ต้องมีความเชื่อนะฮะ ขอแบ็คโรด ยูชีน ลิปโป้เอสนะฮะ 4ตัวนี้นะฮะ ที่ต้องการนะฮะ มา2ใบนะฮะ ก็กลางๆนะฮะ ค่อนไปทางแย่นะฮะ เอลลีนนะฮะ ธาตุไฟฮะ โอโซอี5ดาว จะดีใจดีไหมเนี่ย นะฮะ ต่ออีกชุดครับ เราจะมาล้างแค้นหรือเราจะแค้นเพิ่มกว่าเดิมนะ เดี๋ยวไปดูกัน ขอสัก3ใบขึ้นนะ เฮ้ย ขอแล้วก็ให้นะ ขอคุณภาพคุณภาพนะ 3ใบอะ แสงแสงอะ เคยให้ไหม จีนนะ โอ้ซิเวีย โอ้5ดาวอีกแล้วว่ะ ให้5ดาว2ชุดเลย ดีใจดีหรือเปล่า ดูอี4ดาวฮะ ก็หมดแล้วนะฮะ ถ้าเราบวกไปเลย แล้วก็มีเค้กอยู่นะ อ๋อ แต่มันยังไม่ได้เวลเนาะ5ดาว เอาเลยฮะ ควันโฮกับซีครับ อย่ารีรอฮะ หัวร้อน หัวร้อน หัวร้อนกัน เคสเคเดจาวูนะฮะ ลูซี่2ตัวนะฮะ ก็มีอยู่32นะฮะ ก็ขึ้น36สบายสบายนะฮะ ก็จะได้มาอีก10 ปาร์ตนะฮะ ไฮไลท์ของงานนะฮะ โคอี้เอครับ แรกสิครับ รออะไรนะฮะ
May brought you some mail.
50% นะ ของมี6อย่าง ของที่ผมอยากได้คือใบเลือก5ดาวหรือ6ดาวนะฮะ แล้วก็เซเว่นไนท์นะฮะ 50% เลยนะ ดูนะครับ ทำได้ไหมฮะ โอเคครับ ได้ใบเลือก6ดาวนะ โอ้ ผมจัดว่าคุ้มนะ คุ้มสำหรับผมอ่ะ ก็พรุ่งนี้ผมได้ใบเลือก5ดาว ผมจะเอายูชีนหรือแบ็คโรดดี ถ้าพรุ่งนี้ผมก็ทำตัวใดตัวหนึ่งได้ งั้นผมเอายูชีนก่อนนะฮะ โอเค ได้แล้วจ้า ยูชีนจ้า โอเคฮะ ขอบคุณสำหรับการติดตามคลิปนี้นะฮะ ถูกใจสะใจกด subscribe ไว้ได้นะฮะ หรือมองว่าแม่งขาดทุนยังมีหน้ามาโม้อะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ